สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะ สาระในวันนี้นะคะพี่เกดก็มีสรุปรายละเอียดนะคะ กรณีเงินเยียวยา 1,000 บาท 3 เดือนนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กมาฝากกันนะคะ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะพี่เกดฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่เกดมีสรุปรายละเอียดมาให้นะคะ เป็นข้อมูลจากเพจเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากรัฐบาลนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กมาก่อนนะคะ มีโพสต์นะคะจากเพจเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากรัฐบาลนะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะที่ติดตามข่าวนี้อยู่นะคะ อาจจะรู้สึกว่า มีข่าวนี้มาซ้ำๆหรือเปล่านะคะ แต่ก็พี่เกดก็อยากเอาข้อมูลมาอัปเดตกันนะคะ โดยในโพสต์นะคะก็ชี้แจงไว้ว่าไม่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ จะมีประกันสังคมมาตราใด จะรับราชการหรือได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการอื่นๆแล้วนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาในกลุ่มเปราะบางนี้นะคะ เพราะว่าหากท่านได้ลงทะเบียนหรือรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากรัฐบาลนะคะ ก็เป็นสิทธิ์ของเด็กนะคะ ไม่เกี่ยวกับผู้ปกครองนะคะ กลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์แน่ๆนะคะ ก็คือคนที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดในเดือนพฤษภานะคะ ส่วนกลุ่มอื่นๆที่ต้องรอลุ้นนะคะ อยู่ระหว่างการเสนอรายชื่อเพิ่มเติมนั่นก็คือกลุ่มที่เพิ่งได้รับงวดแรกในเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็กลุ่มที่กำลังจะได้รับงวดแรกในเดือนกรกฎานะคะ แล้วก็กลุ่มที่เพิ่งลงทะเบียน ก็คือสรุปง่ายๆนะคะ กลุ่มที่ยังรอลุ้นก็คือกลุ่มที่เพิ่งลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดไปนะคะ ก็ต้องรอลุ้นว่าจะได้รับด้วยหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคน ได้เงินในส่วนนี้นะก็จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ไปได้ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนกำหนดการจ่ายเงินนะคะ ตามโพสต์เนี่ยก็ระบุไว้ว่ากำหนดจ่ายเงินภายในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะ นั่นก็คืออาจจะจ่ายก่อน 20 ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เกินวันที่ 20 แน่นอนนะคะ ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะ ของเยียวยากลุ่มเปราะบางในกลุ่มของเด็กแรกเกิดนะคะ ยังไงก็ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ก็มาอัปเดตไว้ใต้คลิปนี้นะคะได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังแล้วก็กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ
ก่อนจะไปฟังสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆกับพี่เกดในคลิปถัดไปด้วยนะคะ